วิธีเพาะทุเรียน ของ ขอบคุณผู้สนับสนุนผีเดชา บานูนบนะครับสนับสนุนทุเรียนผมมาหนึ่งโลมาดูทุเรียนหมอนทอง บนเขา สวยไหม ดูวิธีเพาะ พี่เดชาเออน่าร่อย เหรียญเต้น
ปอกเป็นไหมคะพี่
อ้อม พี่เดชาไม่ตันโป๊ะห้อมแล้วพี่เดชา เอ้ยอย่าพี่เดชา ขอบคุณมากมากครับเหรียญหมอนทองตัวนี้ น่าจะอร่อยที่สุด ในอำเภอปีปูนะ พี่เดชาแข่งกัน